มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะพี่มิวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเพื่อขอดูข้อมูล โอเค มาแล้วโอ้โห บอกเลยว่าใจจริงๆคันนี้ไม่อยากเปิดขายเลยพี่มิว
ค่ะ
<laughs> แอบจะเก็บไว้ใช้เอง
อ่า
แอบจะเก็บไว้ใช้เองโอ้ยตายตายตาย รถสวยเหลือเกินรถเพิ่งมาเมื่อคืนเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าเสียงชัดมาก
เพื่อเช็คเสียงตัวเองก่อน อ่ะ เน็ตเพื่อหน่วงมากเลยอ่ะ เนี่ยพี่มิวดูดิ
ยังไม่ค่ะ
โอเคมาละ เดี๋ยวนะ ดูดิ อ่ะ
เน็ตค่ะ
เดี๋ยวเน็ต เพื่อเองหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะ
ของหนูปกติ
ของหนูปกติใช่ไหมพี่มิว แล้วของพี่นั่นแหละไม่ปกติ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเข้าดูแป๊บหนึ่งมา น้องมิวบอกว่าปกติแต่เพื่อนเนี่ยไปเช็คเสียงตัวเองไม่ได้นะอยากจะเทสเสียงก่อนนะคะแอดมินโอเคไหม โอเค โอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแชร์ก่อน มาคันนี้นะคะรถเข้าใหม่สดสดร้อนร้อน landing ถึงบ้านเราเมื่อคืนนี้เลยโอ้ยสวยอ่ะ คือต้องทำเสียง2เสียง3เลยนะสำหรับรถคันนี้ ไม่อยากขายเลย อยากจะเก็บเอาไว้ใช้เองขโมยเก็บไว้ใช้เองได้ไหมทีมงานอ่ะเดี๋ยวเก็บหัวไม้ไว้ตรงนี้นะไอหูฟัง AirPods ไว้ตรงนี้นะพี่มิ้วอย่าลืมเตือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เอาไปลงเครื่องซักผ้านะ
จะหาไม่เจอ
หาไม่เจอกล่องก็อยู่อีกที่ตัวอยู่อีกที่ทำยังไงนะคะอ่ะสวัสดีแฟนเพจวิน168 คาร์เซ็นเตอร์อีกครั้งหนึ่งเลยละกันนะคะวันนี้ แป๊บนึงเก็บ
มินบอกเสียงโอเคมากแม่
แอดมินบอกเสียงโอเคมากใช่ไหม นะ โอเคคันนี้โอ้เปิดตัวครั้งแรกไลฟ์แรกแล้วไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าแต่จะบอกว่าเมื่อวาน Ford Everest
ค่ะ
ไปแล้วนะ ไลฟ์ตอนเช้าตอนเย็นไปแล้ว โอ้โห อะไรจะปังขนาดนี้พี่มิวนะวันนี้ก็มาถึงคิวน้องใหม่นะคะ ที่ยังไม่เปิดขายที่ใดมาก่อน
ค่ะ
ย้ำที่ยังไม่เปิดขายที่ใดมาก่อนลูกค้าจ๋านะคะ คันนี้ iTOYOTA VELLFIRE นะคะ ไม่ใช่ Vellfire ธรรมดานะคะ ZG Edition อีกต่างหาก โอ้โห
โอ้โห
เป็นลมแล้วเป็นลมแล้วเมลนะคะ รถเพิ่งมาถึงดูความสวยสดงดงามของเขาได้เลยพี่มิวเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนนะสำหรับ Toyota Alphard Vellfire ตอนนี้ของเราถือว่าขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะ ตอนนี้ ตีคู่กับ H1 ของเราไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
อ่า
เติมของแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นประตูท้ายนะคะ ที่เป็นประตูท้ายยอดนิยมของตัว Alphard Vellfire เลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Vellfire ปี 2015 นะคะรถลำดับเดียวสวยไม่พอสดจัดอีกต่างหากนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาจากบ้านลูกค้าแบบไหนก็มาแบบนั้นเลยนะคะนี่ ต้องบอกก่อนว่า Toyota ไม่ว่าจะเป็น Vellfire Alphard นะคะ จะเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ทั้งคันนะคะ วันนี้เดี๋ยวพ่อโฉบๆให้ลูกค้าดูก่อนนะ
อ่า
ใครชอบ ใครหายกมือ ใครชอบ ใครหายกมือ ไม่ใช่ตัวธรรมดานะจ๊ะ เป็น ZG Edition อีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวไปเปิดประตูอีกด้านหนึ่งได้พี่มิวรอตรงนี้ก่อนเลยนะ โอ้ยสวยเป็นลมอ่ะ ไม่อยากขายอ่ะ พูดตรงๆเลย <laughs> พี่มิวไม่อยากขายนะ พูดตรงๆเลยจากใจเลยนะคะ คันนี้ทีมงานพึ่งเขาเรียกว่าทีมงานพึ่งล้างให้นะคะ
อ่า
ตัวนี้นะเบาะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ seat หรือกัปตัน seat แล้วแต่หลายท่านที่จะเรียกกันเรียบร้อยนะคะ นี่ปรับให้ดูแล้วนะคะ จะบอกว่าเบาะเนี่ย ไม่มีโทรมเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูโฉบๆก่อนนะ ยังไม่ให้ดูเยอะนะ เดี๋ยวดูด้านท้ายพี่มิวจ๋าเชิญจ้า ไฟท้ายที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะคะ เป็นไฟท้ายรุ่นพิเศษของเขาและที่สำคัญคือการเปิดฝาท้าย หลายคนคงว่าคุณเพยลดราคาเปิดตัวออกห้างมา 4 ล้านกว่าๆทำไมไม่เป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้า จะบอกว่ากฎหมายจากญี่ปุ่นค่ะลูกค้าค่ะกฎหมายจากญี่ปุ่นคือเวลาห้างสรรพสินค้าต่างๆ ตึกต่างๆของเขาโครงสร้างเขาจะไม่ได้สูงมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำมาเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า เป็น automatic อัตโนมัติ เขากลัวเรื่องกฎหมายในการคุ้มครองนะคะของผู้ใช้รถแล้วก็เจ้าของอาคารด้วยนะคะ เธอ
โอ้โหสวยมาก
สวยไหมอ่ะ ดู ไม่อยากขายเลยจริงๆรู้สึกว่าสดชื่นมากเลยเวลานั่งในรถคันนี้รู้สึกว่าหายใจสะดวกนะคะสำหรับรถโตโยต้าคันนี้ปี 2015 นะคะรถลำดับเดียวนะคะวันนี้เพื่อเอามาทำราคาให้พิเศษเลยนะจะบอกว่ายังไม่เคยเปิดขายช่องทางไหนนอกจากช่องทางไลฟ์สดของเพื่อวันนี้ใครที่ชอบรถตู้กำลังหารถตู้พี่อย่าเพิ่งกดผ่านไปที่ไหนนะคะดูไลฟ์สดของหนูก่อนนะคะดูให้จบกันก่อนแล้วก็รอฟังราคาและโปรโมชั่นในช่วงท้ายไลฟ์สดกันหนูกันก่อนนะคะหรือว่าใครที่เพิ่งเป็นผู้ติดตามกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะแจ้งเตือนก่อนเวลาน้องเพ่ยมาไลฟ์สดก็คือจะมีรถเข้าใหม่หลายๆคันให้ลูกค้าได้เลือกชมกันก่อนนะคะ อันนี้คือการพับเบาะนะคะเป็นพับเบาะนะคะของ Toyota นั่นเองนะคะก็จะเป็นพับเบาะคล้ายๆกับตัว Fortuner นะคะถามว่าพับเบาะแบบนี้ยากไหมคุณเพ่ยไม่ยากนะอันนี้เพื่อให้ทีมงานพับให้แล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อดูความกว้างขวางโออาและที่สำคัญคือโครงสร้างของรถกันนะคะ นะเป็นคนมีมารยาทค่ะ ถอดรองเท้าขึ้นรถ <laughs> นี่อันนี้จะให้ดูพี่มิวซูมมาหน่อย ให้ดูภายในก่อนเลยละกันนะคะสำหรับ Toyota Vellfire คันนี้นะคะโครงสร้างด้านในแม้แต่กระทั่งตัวรางนะคะหรือตัวรางเลื่อนของตัวเบาะต่างๆนะคะเดิมๆนะคะไม่มีสนิมเกาะนะคะหรือมีการเปลี่ยนชิ้นมาแต่อย่างใดเลยนะคะด้านในตัวเบาะนะคะอย่างที่บอกว่ามีการพับเบาะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวFortuner นะคะเขาก็จะพับแบบ แบะขึ้นนะคะซึ่งถามว่าพับแบบนี้ดียังไงก็คือดีคือได้ใช้สเปซด้านล่างนะคะพี่มิวได้ใช้สเปซด้านล่างและที่สำคัญคือการพับเบาะแบบนี้ทำให้มันไม่เกะกะเท่าไหร่นะคะแต่อาจจะไปกินพื้นที่ด้านข้างเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้บริหาร
อ่า
อยากจะนั่งแค่เบาะสองแถวหน้าด้านหลังเอาไว้ใส่สัมภาระ กระเป๋าเดินทางกลับจากต่างประเทศนะคะ
อ่า
ให้ driver หรือว่าคนขับรถมารับก็จะสามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะคันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเป็น Vellfire ไม่ทำให้เสียใจแน่นอนนะคะด้านในสวยงามโอ่อ่าเลยนะคะโอ้โห หลังคาคือดีมาก
ผิด
ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ไฟ Ambient Light ค่ะจะมีในเฉพาะรุ่น Toyota Alphard Vellfire เท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะอย่าง H1 ยังไม่มีมาเลยนะแต่รุ่นนี้คือได้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะตรงนี้นะคะเป็นไฟเอานี่พี่มีเห็นไหมเป็นไฟอ่านหนังสือนะคะเวลาถ้าเกิดว่าลูกเล็กเด็กแดงลูกเต้าเหล่าใครนะคะที่อยากจะอ่านหนังสือขณะขับรถตู้นะจะบอกให้ว่าพอถ้าไปอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลสมุทรสาครสมุทรปราการบอกเลยว่า
อ่า
ราคาเท่าไหร่ทุบให้หมดนะคะ ทุบให้หมดคือเป็นที่นิยมมากๆของเราพ่อแม่แม่หลายๆบ้านนะคะที่ลูกมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะอ่ะ ตัวนี้นะมือดึงต่างๆยังแน่นเปี้ยๆอยู่นะคะไม่มีชำรุดแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะตัวนี้เป็นหลังคา top sunroof นะคะหลังคา top sunroof เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดปิดเปิดปิดสลูปของตัวผ้านะคะเปิดปิดแบบ manual นะคะแต่ว่าถ้าเป็นกระจกตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะจากด้านหน้านั่นเองนะ อันเนี้ย <laughs> เป็นคนมีมารยาท <laughs> เป็นคนมีมารยาทถอดรองเท้าขึ้นรถเพราะอะไรทีมงานจะยังไม่ได้ถ่ายรูปไงยังไม่ได้ถ่ายรูปก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยถอดรองเท้าขึ้นรถให้ดีกว่า นะคะจะดีกว่า ตัวนี้นะคะโครงสร้างนะคะ หัวน็อตสวยงามมากๆเลยนะคะด้านซ้ายนะคะมือของเพื่อนนี้นะคะอาจจะเป็นขวามือหรือด้านกล้องของคนดูนั่นเองนะคะสวยงามมากไม่มีการขันแกะขยับแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะมาดูถึงด้าน เขาเรียกว่าปีกขวาแก้มขวาหลังนะคะนี่ สติกเกอร์โรงงานยังมีอยู่ครบนะคะหัวน็อต ไฟฟ้าไฟของเขาก็ไม่มีการขันแกะขยับแต่อย่างใดนะคะมาถึงด้านซ้ายของตัวรถนะคะด้านขวามือคนดูนะคะลูกค้าขา โครงสร้างสวยๆเลยนะคะตัวนี้ นะสติกเกอร์เพิ่งหลุดออกไปนะคะแต่ยังมีความยืนยันการันตีว่าเป็นความแท้อยู่ให้เห็นได้ชัดเลยนะคะนี่ ตัวนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะเท่าที่เพิ่งเห็นตอนนี้มีทั้งหมด1 2 3และก็4จุดด้วยกันนะคะ1 2 3และก็4จุดด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญใส่กล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่3รถตู้ต้องมีนะถ้าไม่มีก็คือมันจะอันตรายมากๆเลยนะคะคันนี้ก็มีมาให้และนี้ก็เป็นตราสัญลักษณ์ของเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์นะคะของตัวโมเดล Japan นั่นเองนะคะในเรื่องของตัวรถตู้สิ่งที่เราอยากจะให้ดูคือดูหลายๆจุดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านประตูพี่มิ้วนะพี่มิ้วซูมให้เพื่อดูหน่อยนี่
นี่
เดิมนะไม่มีการสาดสีนะไม่มีการตั้งประตูมาใหม่นะขอบประตูเดิมๆไม่มีการไล่ทำสีมาใหม่ด้วยนะโอ้ยสวยงามบอกแล้วว่าไม่อยากขาย อันนี้ไลฟ์แบบปกเปียกมากเลยนะไลฟ์แบบปกเปียกมากแบบไม่อยากขายนะคะอ่ะด้านซ้ายนะประตูด้านซ้าย หัวน็อตเดิมนะคะโครงสร้างเดิมขอบข้างเดิมเดิมมากๆเลยนะอ่ะ ด้านในนะคะก่อนที่จะขึ้นลูกค้าก็จะเห็นตัวพวกราง รางของตัวประตูนะคะจะเห็นได้เลยว่าไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะหรือมีการสาดสีด้านในแม้แต่อย่างใดทั้งสิ้นเลยนะคะด้วยความที่ Vellfire ก็คือ Vellfire ค่ะลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการ ขึ้นของเขาก็จะมีที่จับนะสำหรับใครที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้วแก่แล้วนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยนะ บางทีขึ้นรถยาก อยากจะเปลี่ยนรถตู้สักคันหนึ่งที่ขึ้นง่าย ๆนะคะ ตัวนี้เพื่อนก็ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ หูจับแบบ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสอะ
อ่า
นุ่มมากนะ ตรงนี้นะคะจะบอกว่า คันสีดำอะเพื่อได้ลองนั่ง test drive ดูแล้วคือแบบ สบายมาก และอันเนี้ยเป็นรุ่นท็อปกว่านั้นลูกค้าจ๋าคือเพ่ยก็ไม่มั่นใจว่ามันจะดีกว่าอันนั้นขนาดไหนอะแต่ที่แน่ ๆก็คือได้สีขาวและได้รุ่นท็อปคือ ZG Edition เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าไม่มีด้อยแน่นอนนะอ่ะตัวนี้ที่วางแก้วน้ำต่างๆเบาะปรับเอนนะคะ จริงๆ ปรับเอนได้แบบนอนเลยนะ เอนได้แบบนอนเลยนะคะ ตรงกลางตัวนี้เอ้ย ที่ใส่ของนะ ตึ๊ก ที่เก็บของเหมือนกันนะคะ สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะด้านข้างนะ เดี๋ยวค่อยไปข้างนู้นอีกดีกว่า ก่อนที่จะลงนะ สังเกตได้เลยว่าจะเห็นขอบประตูต่างๆพี่มิวจ๋า คันนี้ไปไวแน่นอนนะเพ่ยบอกแค่นั้นแหละนะ วันนี้เพ่ยเปิดขายแล้วไปไวแน่นอน
อ่า
นะ ใครไม่รีบขายเดี๋ยวเก็บไว้ใช้แล้วนะ
อ่า
บอกแค่นั้นแหละ ใครไม่รีบขายเพ่ยเก็บไว้ใช้แล้วนะ ใครไม่รีบมาซื้อ ใครไม่รีบมาจองเดี๋ยวเปลี่ยนใจไม่ขายละอ่ะ มาถึงประตูขวานะคะสำหรับตัว Vellfire นะคะ ประตูด้านขวาก็จะเห็นโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เบาะสวยๆนะคะที่ ยังไม่มีการเปลี่ยนชิ้นเบาะยังไม่มีการเปลี่ยนชิ้นผ้าแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ โครงสร้างสวยงามมาก นี่พี่มิ้วเดิมไม่เดิมดูตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห
อ่าฮะอ่ะ ขออนุญาตเลยละกัน ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะ กุญแจคือต้องแบบอยู่ใกล้มาก โอ้โห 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 คือสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเบาะจะปรับเอนข้างหน้ามาโดยอัตโนมัติ เพื่อเป็นการตอบรับกับตัวเราที่กำลังจะขึ้นไปนะอ่ะเดี๋ยวค่อยขึ้นด้านนี้อีกทีนึง นะคะ ตัวนี้นะ สามารถเปิดปิดรถเองได้เปิดปิดนี่ หลังคาสลูปเองได้เลยนะคะสำหรับตรงการควบคุมตรงกลางโซนนี้นะคะ แล้วก็ ปรับแอร์ได้เองนะ อยู่ตรงกลางปรับแอร์ได้เองเดี๋ยวปิดก่อน สลูปดีมากนะคะ ไม่มีเสียนะเพื่อจะบอกว่าสลูปไม่ได้มีเฉพาะตรงนี้นะคะ ตัวนี้มีสลูปทั้งผู้โดยสารตอนกลางแล้วก็คนขับนะ เดี๋ยวเพื่อจะไปนั่งฝั่งคนขับให้ดูกันนะ อันนี้คือแอร์มาแล้วฉ่ำมงไม้แอร์เอาผาด Vellfire ต่างๆ มันจะค่อยๆเย็นนะ เพราะอะไรวันนั้นเพื่อเดินทางไป ที่จังหวัดลำพูนบ้านน้องอามนะเพื่อขับสีดำไปนะเพื่อนั่งด้านหลังนี่แหละนะคะให้คุณหนึ่งขับให้ ก็คุณหนึ่งทำไมแอร์มันไม่ฉ่ำมา
อ่า
คุณหนึ่งบอกว่าพี่ครับแอร์ Vellfire เอาผ่านมันจะค่อยๆฉ่ำนะใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกนั่งไปอีกประมาณไม่ถึง5นาที ฉ่ำมากฉ่ำสุดๆนะ อ่ะ
อ่า
ตัวนี้ ไฟพี่มิ้ว เปลี่ยนสีแล้วนะ
อ่าเป็นสีด้วย
เมื่อกี้เห็นสีอะไร
เอากินสีฟ้า
อ่าอ่าอ่า
อ่าเขียว
อ่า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 โอ้โหโอ้ย
อ่าโอ้โหหลายสีมาก
เฮ้ยชอบสีชมพู
อ่า
เอาเนี้ยแหละสีเนี้ยแหละไม่ไปแล้วนะสีม่วงไหม สีชมพู
อ่าชมพูดีกว่า
ชมพูดีกว่านะดูดิคิวๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวบอกราคาแล้วจะตกใจแอดมินบอกราคาไปยังวะ
อ่า อ่า
แอดบอกไปยัง
ยังค่ะยังไม่ได้พิมพ์เลย
มัน บอกราคาแล้วตกใจ
อ่า
คันสีดำขายเท่าไหร่คุณมิวจำได้ไหม
2 ล้านเท่าไหร่นะ
2 ล้านเกินกลางอ่ะ คุณมิวจำได้ไหม
เกือบสามอ่ะ
แต่อันเนี้ยเพื่อจะบอกว่า
สองเอ๊ะเดี๋ยวพูดดีกว่า
ขายไม่ถึง2.5 ล้าน
อ่า
ขายไม่ถึง2.5 ล้านนะ แล้วก็อย่าลืมนะโปรโมชั่น ลด2 ล้านขึ้นไป
โอ้โห
ตอนนี้มีแคมเปญอยู่ 50,000 บาท
เอา
ไม่อยากจะพูดคำว่า 50,000 เลยอ่ะ อ่ะตรงนี้นะคะ ตรงกลางเปิดอะไรได้บ้างเปิดยังไงเนี่ยอันนี้คือเพื่อนก็มาเปิดพร้อมกันนะ อ่ะมาลองพร้อมกันนะอันนี้หนูไม่แน่ใจว่า
อุ๊ย จอใหญ่มาก
จะใหญ่มากไหมใหญ่มากเลยนะคะไม่แน่ใจว่าเราต้องควบคุม control ตรงกลางหรือเปล่าแล้วส่งผ่านมาตรงนี้แต่จะบอกว่าสมมติลูกเราจะดูการ์ตูน
ค่ะ
ลูกเราจะดูอะไรวะ อินเทอร์เน็ต ก็สามารถเปิดแล้วก็ลิงก์แล้วก็
อ่า
sync มาอยู่ตรงกลางจอกลางได้เลยนะค่อนข้างที่จะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ชอบมากไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีได้นะคะแล้วก็เปลี่ยนในสีที่ถูกใจก็คือสีชมพูนั่นเองนะ
อ่า
อ่ะ โอเคนะด้านในนะคะก็จะสามารถนั่งได้1 2 3 4 5มันเป็นรถตู้แบบ7ที่นั่งนะ5แล้วก็6แล้วก็7นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครลูกตัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากด้านหลังมันนั่งได้ถึง 4-5 ท่านอยู่นะ 4-5 ท่านอยู่นะถือว่าซื้อไปทีเดียวก็คุ้มแบบคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็การเปิดปิดนะคะประตูทั้งสองด้านเป็นแบบไฟฟ้าด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมา worry เลยว่าเปิดปิดยังไงมันนวดมือหรือเปล่าเปิดออกมาจะหนักไหมนะคะเพราะฉะนั้นไม่หนักแน่นอนนี่
อืม
สวยงามอ่ะ
สวยงาม
เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งฝั่งคนขับให้ดูแล้วนะพี่มิวเชิญด้านโน้นเลยนะคะเดี๋ยวพี่มิวปิดประตูหลังเลยนะ โอเคนะคะ ตัวเบาะนะคะสามารถปรับ Memory Seat ได้ถึง 3 ท่าน
อ่า
พูดทำไมดังก่อนนะ ขอให้ดังไว้ก่อน ขอให้เวอร์ไว้ก่อนอะขอให้เวอร์ไว้ก่อนลูกค้า นี
น่ี่
ปรับ Memory Seat ได้ถึง 3 ท่านนะคะ 3 ท่านเลยนะ เลขไมล์130,000พวงมาลัยสวยงามมาก ไม่มีโทรมด้วยคุณมิว
โอ้โห
นะ สติกเกอร์อยู่ครบจ้า ลูกค้าท่านเดิมขอบคุณนะคะที่ปล่อยรถสวยๆให้หนู หนูถูกใจคันนี้มาก
อ่า
หนูบอกแค่นั้นแหละนะคะ กุญแจหน้าใหญ่ใจโตมาก
โอ้
เวลไฟเวลใจ
ใหญ่มาก
เวลไฟเวลใจนะคะ ใหญ่มากนะคะ
อ่า
สามารถควบคุม control ประตูได้จากรีโมทก็สามารถทำได้นะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะ แล้วก็อันนี้ เก๊ะโอ้โห เปิดแบบเหมือนหนังสืออะลูกค้านะเหมือนหนังสือเลยเปิดแบบนี้ ใส่ของได้แบบพี่มิวซูมหน่อย ได้เยอะมากนะคะ
โอ้โห
สามารถใส่USB ได้ 2 ช่อง นะคะ แล้วก็ช่องจุดบุหรี่นะคะ หรือบางท่านเรียกว่า power outlet นะคะ ได้ 1 ช่อง นะ แล้วก็ อันนี้กล่องอะไรวะ เปิดไม่ได้นะ ติดเล็บอะ นี่ไม่แน่ใจว่าเปิดออกหรือเปล่านะ แต่จะบอกว่าอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆนะ interior ภายในรถมือสองคันนี้ของเพ่ยเนี่ย ไม่มีโทรมเลยนะลูกค้าจ๋า นี่พลาสติกอยู่ครบนะ พลาสติกอยู่ครบนะคะ คอนโซลกลางก็สามารถวางแก้วน้ำได้ 2 แก้วนะคะ แล้วก็ต่างๆ อันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะวางแบบนี้พี่มิ้ว
ค่ะ
มันจะฝืดๆหนืดๆนะ หรือเราจะวางแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้ได้เบรก เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระบบก็มีระบบ Eco Mode การเลื่อนการถลายนะคะ ก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะคะ ที่ Toyota ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับตัว iTOyota VELLFIRE คันนี้นะคะ ตรงนี้มีอะไรใช้งานอะไรได้บ้าง อุ้ย
อุ๊ย
สไลด์ได้ด้วย
อุ๊ย
นี่ ใส่ของค่ะ
โอ้โห
ใส่อะไรได้เนี่ย ขอยืมหน่อยพี่มิ้ว
โทรศัพท์ได้ไหม
อันนี้อาจจะได้เวลาอย่างเงี้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้อยู่ แน่นอยู่นะ
แน่นอยู่ แน่นอยู่ อันนี้ข้างในเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะคะ มิ้วก็ดูตาม
ดูแต่
<laughs> หนูก็สงสัย
อยากรู้
หนูก็อยากเสือกนะแม่ แล้วเวลาดันปิดก็คือดัน1ครั้ง มันก็จะปิดเลยอัต่โนมัตินะคะ
อา
คอนโซลข้างในพี่มิ้วนำเหนอที่สุด พี่มิ้วค่ะนำเหนอมาก
สุด
สวยงาม
โอ้โห
ดูดิ นะ ไม่มีโทรมเลยนะคะ แล้วด้านในบุด้วย
โอ้โห
ตบให้ดูเลย
แน่นๆเลย
ตบให้ดูเลยแน่นๆเปียะๆฟูๆแบบนี้นะใครสนใจนะรอเลยเดี๋ยวช่วงท้ายนะฉันก็ลูบแบบเหมือนลูกของหวยอะนะคะให้ดูกันนะ
อ่า
ด้านบนอ๋ออันนี้เปิดข้างหลังตรงนู้น นะคะเปิดข้างหลังตรงนู้น
โอ้ยไฟสีชมพู
สวยงามสวยงามแต่ว่าถ้าเปิดจากตรงเนี้ย น่าจะเป็นการเปิดแบบนี้พี่มิ้วเดี๋ยวนะ น่าจะเปิดแบบแมนนวลมือเองนะคะคิดว่านะคิดว่า เดี๋ยวนะทีมงานไม่ได้บอกมาอันนี้ปิดประตูซ้ายขวา โอเคอันนี้ไฟ นะอันนี้กระจกอ่ะอันนี้ท้าย อันนี้ด้านบนตรงกลางอันนี้แมนนวลร้านเปิดนะคะสามารถเปิดปิดได้นะคะแล้วก็ หูกระจกไอหูกระจกอะกระจก หน้าใหญ่ใจโตมาก
อ่า
เนี่ยส่องดูความสวยงามนะเป็นผู้หญิงแบบเราก็สามารถขับรถตู้ได้เอา
มาสิ
สิเดี๋ยวฉันขับให้ดูจะเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะแล้วตรงกลางตรงนี้พี่เมล ของเธอมีตรงนี้
อ่ะ เอา
ไอ
ได้ได้อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบนะอีกรอบนะ1 2 3โอ้
แน
ย่ เธอแล้วมาดูด้านชั้นพี่มิวมาด้านนี้พี่มิวมาด้านนี้มาเลย พี่มาด้านนี้พี่มิวข้ามมาด้านนี้ปิดประตูด้วยมานี่ จะบอกว่านำเหนือคันนี้นำเหนือจริง ถึงว่ามันเป็นรุ่น Edition รุ่น Edition คือมันเจ๋งแบบนี้นี่เองนะลูกค้า ดู
เนี่ย
ที่วางแก้วพอดีเลย
อ่า แล้วก็ปิด
นะปิดโอ้ยมงลงมากคันนี้บอกเลยใครไม่ซื้อจะงงมากนะ
อ่า อ่า
ใครไม่ซื้อจะงงมากอ่ะพี่มิ้วเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดประตูด้านนู้นหน่อยนะเดี๋ยวค่อยจะเลื่อนหน้าถอยหลังให้ดู ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิง แบบเราๆนะแล้วอยากจะได้รถตู้สักคันหนึ่งขับไปรับส่งลูก เหมาะไหมพี่มิ้วไปด้านนู้นเลยเดี๋ยวฉันเดินหน้าถอยหลังให้ดู อันเนี้ย สวยไหม เนี่ยขับเอง feel ขับเองก็จะได้ประมาณหนึ่งนะถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ไม่มี driver นะคะหรือพ่อบ้านไม่สะดวกก็สามารถขับไปด้วยดูแลลูกไปด้วยได้แล้วก็ระบบ Security ความปลอดภัยของรถ Toyota Vellfire ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะเดี๋ยวเพื่อถอยให้ดู ถอยปุ๊บเนี่ยกระจกเป็นออโต้ตัดลงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้ยดูสิพี่เมียว พี่เมียว สวยงามมากเธอ
อ่า ใจเย็นนะคะ
อันนี้ไม่ต้องเปิดขายแล้วก็ได้นะทีมงานพูดจริง อันนี้เก็บไว้บ้านก็ได้ เก็บไว้บ้านแล้วค่ะ ตอนนี้พอเราจะลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเบาะก็จะถอยให้เราอัตโนมัตินะคะเบาะจะถอยให้เราอัตโนมัติ อ่ะเปิดนะ จะบอกว่าพี่มิ้วเชิญด้านนี้หน่อย ประตูของเราเนี่ยก็ได้ประตูเดิมแท้ทั้งบานเลยนะคะ ไม่มีการตั้งประตูมาใหม่ หรือประตูมีการเอ็ดอัดเอ็ดอัดแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ วันนี้พ่อยบอกเลยว่ารถที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ลูกค้าเดาราคาไม่ถูกแน่นอน
ใช่
อันนี้พูดจริงนะ ขายราคานี้ สามีขายราคานี้เพื่อยังตกใจอยู่อ่ะ จะบอกว่าไม่ขายแล้วดีไหม เดี๋ยวนะ พ่อ ฉันไม่ขาย
เครื่องกระทัดรัดมาก
กระทัดรัดไหมกระปุกกระปิกมาก
ก็ดูไอ้ที่คำโชว์
เดี๋ยวหาที่ตั้งไม่เจออันนี้นี่ มันฝากระโปรงไม่ได้หนักนะ ฝากระโปรงไม่ได้หนักนะ ฝากระโปรงเดิมซีรีส์ของตัวเจแปนนะคะนี่หัวน็อตเดิมไม่มีการขันแกะขยับสดมาก สดกว่าปลาในท้องตลาดฮามาจิที่ญี่ปุ่น ก็คือรถคันนี้นี่แหละค่ะ นี่ เดิมมากเดิมมาก แล้วก็ตัวนี้มีกระจกเขาเรียกว่ากระจก มองข้างมองมุมข้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆ การวางเครื่องสวยๆ และเครื่องสวยๆ เดิมๆ ไม่เยิ้ม ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้ม ไม่มีน้ำมันเครื่องย้อยนะคะ maintenance อย่างดีนะคะ ซีลโรงงานอยู่ครบ คันนี้พ่อยบอกเลยว่าจบในคันนี้เลยลูกค้าจ๋านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า daytime running light นะคะ กระจังหน้าเป็นตัว ZG Edition แล้วเรียบร้อยนี่ เนี่ยเราไม่ขาย นะนี่เซ็นเซอร์หน้านะคะ มีทั้งหมด 4 จุดหลักๆ ด้วยกันนะคะ และด้วยความที่เขาเป็น Vellfire เนาะ Vellfire ก็จะเป็นโลโก้ Vellfire นะคะ โอ้โห ลูกค้าเอ๋ย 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 ใครอยากดูคันไหนอีกไหมไอ้ใครอยากดูส่วนไหนของรถอีกไหม ยังไม่บอกราคานะ ดูดิฝากระโปรงเดิมมากเลย ยังไม่บอกราคานะ เพราะเป็นราคาที่ถ้าเพ่ยบอกอะ ไหวแน่นอนนะคะ อ่ะ ด้านข้างยังไม่มีกล้องข้างนะ แต่สามารถจริงๆอ่ะเพ่ยก็แนะนำนะ สามารถติดเพิ่มได้นะ อย่างประตูบานนี้นะคะ ก็เดิมเหมือนกันพี่มิ้วนะคะโครงสร้างเดิมนะ สติกเกอร์นะคะคำว่า Vellfire ตรงเนี้ยในตรง scuff plate นะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ สวยงามมากอ่ะ เธอ มีอะไรอีกอ่ะ ให้ฉันเล่นน่ะเธอ โอ้ยตายตายตายมิ้วเอ๋ย อันนี้เปิดตรงนี้อ่ะ อุ้ยอุปกรณ์มีครบเลยนะ คู่มือ ทุกอย่าง everything นะ สวยงามอ่ะ ไปคันนี้ยางปีอะไร เดี๋ยวดูให้ยางเปลี่ยนใหม่นะคะเพราะยางเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อย ใช้ยางยี่ห้อโตโยนะคะ ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เป็นยางปี 20 เป็นยางใหม่นะยางใหม่นะคะของปี 20 นั่นเองนะคะ เป็นยางสต็อกของทีมงานเราเองนะคะแม็กลูกค้าเชื่อไหมว่าเป็นแม็ก ที่ยังไม่มีการพ่นสีเพิ่ม
โอ้โห
มาจากบ้านลูกค้าแบบนี้เลยจริงๆอย่างที่บอกว่าราคานี้หนูไม่อยากขาย จริง ถ้าจะประกาศขายเกิน 7 วันนี้ถ้าไม่มีคนมาซื้อจะเก็บกลับบ้านแล้วนะ
อ่า
พูดให้ทีมงาน สะอึกในใจ ไปละ ไปต่อ มีไหนละ คุณวินอะ โอเค เดี๋ยวบอกราคาละแหละทุกคน บ้าบอ ให้ทายเท่าไหร่คันนี้ พี่มิว ตอนนี้รถตู้ไม่ว่าจะเป็น Vellfire Alphard H1 ทุกรุ่น ราคาไม่มีตกนะคะ คันนี้ค่ะ Toyota Vellfire ปี 2015 รถลำดับเดียวนะคะ เป็น ZG Edition เราจะขายราคาเพียง 2,390,000 บาทใช่ไหมพี่มิว
ใช่แล้ว
โอ้ ไม่ขายได้ไหม
โอ้
2,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าราคาคือช็อกโลกมาก และอย่างที่บอกว่าราคามูลค่า 2 ล้านบาทขึ้นไป เพื่อมีส่วนลดพิเศษหรือเงินสดกลับบ้านให้อีกครึ่งแสนหรือ 50,000 บาทเลย ใครที่สนใจรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีออเดอร์มาแล้ว ใจจริงก็ไม่อยากขายเลย เพราะรถสวยมากสวยจัดจริง ๆนะคะ แต่ใครสนใจสามารถ DM มาหาเราทุกๆช่องทางได้เลย หรือว่าโทรเบอร์เพื่อนก็ได้ 092-883-2446 ค่ะ คันนี้คือ ไม่สวยไม่เอาเงินเลยนะ
อ่า
ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไม่สวยไม่เอาเงินเลยจริงๆ มาถึงเมื่อวานถึงเมื่อคืนเลยนะคะ แล้วก็มีรถเข้าใหม่กำลังทำอยู่ แต่ขอเป็นพรุ่งนี้นะพี่มิ้ว
ค่ะพรุ่งนี้ประกาศ
คณะขอพรุ่งนี้นะคณะขอพรุ่งนี้เลยละกันนะคะ วันนี้ใครสนใจก็รีบเลยนะ วันนี้พลอยออกไลฟ์วันนี้วันแรกรีบ DM เข้ามาหาเลยนะคะ แล้วก็ขอคนไม่ติดบูโร ถ้าอยากจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ หน้า ZG Edition มีแค่คันเดียวหาไม่ได้แล้วสภาพนี้เอาให้ทันจ้า สวัสดีค่ะ